บางกระเจ้าคือพื้นที่สีเขียวขนาดใหญ่รูปกระเพาะหมูในอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของคุ้งแม่น้ำเจ้าพระยา และถูกขนานนามว่าเป็นปอดของกรุงเทพมหานคร ในปัจจุบันได้มีโครงการ โอเวอร์คุ้งบางกระเจ้า ที่นำเทคโนโลยีอย่าง เอ ไอ เข้ามาช่วยพัฒนาการวางแผนที่ทำให้พื้นที่สีเขียวได้เติบโต แข็งแรง และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน โดยความอุดมสมบูรณ์นี้ทำให้เป็นพื้นที่สำหรับการท่องเที่ยวเชิงนิเวศ โดยมีกิจกรรมปั่นจักรยานและชื่นชมบรรยากาศธรรมชาติ ซึ่งมีพืชพันธุ์มากมาย มีอากาศที่บริสุทธิ์ อีกทั้งยังมีที่พักโฮมสเตย์ที่ออกแบบให้นักท่องเที่ยวได้เข้าถึงกลิ่นอายของความเป็นธรรมชาติ เพื่อให้พื้นที่สีเขียวนี้บำบัดจิตใจของทุกคน นอกเหนือจากการท่องเที่ยวแล้ว บางกระเจ้ายังมีผลไม้ที่ได้ขึ้นทะเบียน จี ไอ นั่นก็คือมะม่วงน้ำดอกไม้ ที่มีความหอมหวาน เนื้อแน่น เนื่องจากพื้นที่ปลูกเป็นพื้นที่ที่มีสามน้ำไหลผ่านก็คือ น้ำจืด น้ำกร่อย และน้ำเค็มครับ อีกทั้งยังมีตะกอนจากน้ำเหนือที่ไหลมาสะสมบริเวณนี้ กลายเป็นแหล่งกักเก็บธาตุอาหารพืชชั้นนำที่ดี ทำให้การเพาะปลูกได้ผลที่ดี และธาตุอาหารที่สมบูรณ์ อีกทั้งเรายังมีกิจกรรมทำผ้ามัดย้อม ซึ่งเราได้นำใบมะม่วงมาทำเป็นสีของการทำผ้ามัดย้อมอีกด้วย และยังเป็นแหล่งเรียนรู้ชุมชนที่มีกิจกรรมสร้างสรรค์หลากหลาย นอกจากจะได้ผ้ามัดย้อมสีธรรมชาติเป็นเอกลักษณ์ เรายังได้สัมผัสบรรยากาศร่มรื่น และเรียนรู้วิถีชีวิตท้องถิ่น และสุดท้าย บี ซี จี Model อย่างแรก Bioeconomy เราได้มีการนำทรัพยากรในท้องถิ่นใช้อย่างคุ้มค่า เช่นการนำใบมะม่วงมาทำเป็นผ้ามัดย้อม อย่างที่สอง Circular Economy การคัดแยกขยะมาใช้ใหม่ นำไปขาย หรือการทำปุ๋ยจากขยะเปียก และสุดท้าย Green Economy การสร้างสิ่งแวดล้อมให้สมดุล โดยทุกชุมชนปลูกพืชที่มีประโยชน์ทั้งการฟอกอากาศ ดูดสารพิษ และในคลองทำให้น้ำสะอาด ซึ่งจะเป็นประโยชน์ทั้งคนพืชและสัตว์